เป็นโมเมนต์ที่หลายคนรอคอยมานานสำหรับคู่รักซุปตาร์ตัวท็อป ใหม่-ดาวิกา โฮร์เน่ และเต๋อ ฉันทวิชช์ ธนะเสวี ที่จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์อย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ท่ามกลางความยินดีจากแฟน ๆ ทั่วประเทศ แม้พิธีจะจัดขึ้นในรูปแบบส่วนตัว เรียบง่าย อบอุ่น มีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทร่วมเป็นสักขีพยาน แต่สิ่งที่ทำให้โซเชียลฮือฮาสุด ๆ คือ สถานที่จัดงานแต่งที่งดงามดั่งปราสาทในเทพนิยายเลยทีเดียว สถานที่จัดงานสุดโรแมนติก Maison Mystique เขาใหญ่ บูติคโฮสเทลกลางธรรมชาติ พร้อมทิวทัศน์ภูเขาโอบล้อมรอบด้าน ให้ความรู้สึกราวกับอยู่ในยุโรป แสงแดดยามเย็นสะท้อนตัวอาคารสไตล์ปราสาททำให้งานแต่งนี้ดูอลังการ 10/10 แต่ยังคงความอบอุ่นและมีความหมาย 100/100 บรรยากาศกับดีเทลสุดประณีต ดอกไม้โทนขาวครีม สื่อถึงความรักบริสุทธิ์ แสงธรรมชาติช่วยเพิ่มความละมุน งานดีไซน์ทุกมุมถ่ายออกมา เป๊ะ เหมือนโปสการ์ด เจ้าสาวใหม่-ดาวิกา สวยสง่ากับชุดสีขาวคลาสสิกที่เสริมความอ่อนโยน ส่วนเจ้าบ่าวเต๋อ ฉันทวิชช์นั้น หล่อเนี้ยบแบบเรียบหรู เคียงข้างกันเมื่อไหร่ ก็ดูเหมือนเจ้าหญิงกับอัศวินในนิยายรัก หลังภาพแรกถูกปล่อยออกมา ทั้งคนในวงการและแฟนคลับ ต่างเข้ามาแสดงความยินดีอย่างล้นหลาม พร้อมตั้งตารอภาพเต็มจากงานเลี้ยงที่จะตามมาในเร็วๆนี้ เรียกได้ว่านี่คืออีกหนึ่งงานแต่งแห่งปี ที่ทั้งสวย อบอุ่น โรแมนติก และสะท้อนตัวตนของคู่รักคู่นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด